นันทสูตรประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุจะเรียกนันทะให้ถูกต้อง พึงเรียกว่ากุลบุตรว่าผู้มีกำลังผู้ก่อให้เกิดความเลื่อมใส ผู้มีราคะกล้า ข้อนี้ย่อมมีเพราะเหตุไร เพราะว่านันทภิกษุคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้ประมาณในโภชนะ ประกอบความเพียรอันเป็นเหตุให้ตื่นอยู่เสมอ ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ อันเป็นเหตุให้นันทภิกษุสามารถประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาเหตุเหล่านั้น ข้อนี้แลย่อมมีได้ เพราะนันทภิกษุคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย หากนันทภิกษุพึงเหลียวไปทางทิศบุรพาไซ นันทภิกษุก็ย่อมสำรวมจิตทั้งปวง เหลียวดูทิศบุรพา ด้วยคิดว่าเมื่อเราเหลียวดูทิศบุรพาอย่างนี้ธรรมอันเป็นบาปอกุศลคืออภิชฌาและโทมนัสจักไม่ครอบงำจิตเราได้ เธอย่อมเป็นผู้รู้สึกตัวในการเหลียวดูนั้น ด้วยประการฉนี้ หากนันทภิกษุพึงเหลียวไปทางทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศเบื้องต่ำ ทิศเบื้องบน พึงเหลียวแลไปตามทิศน้อยทั้งหลาย นันทภิกษุย่อมสำรวมจิตทั้งปวงเหลียวไปทางทิศน้อยด้วยคิดว่า เมื่อเราเหลียวแลไปตามทิศน้อยอย่างนี้ธรรมอันเป็นบาปอกุศลคืออภิชฌาและโทมนัสจักไม่ครอบงำจิตเราได้ เธอย่อมรู้สึกตัวในการเหลียวแลนั้น ด้วยประการฉนี้ ข้อนี้แลย่อมมีได้ เพราะนันทภิกษุเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาเหตุเหล่านั้น ข้อนี้ย่อมมีได้ เพราะนันทภิกษุเป็นผู้รู้จักประมาณในโภชนะ ในธรรมวินัยนี้ นันทภิกษุพิจารณาโดยอุบายอันแยบคายแล้ว จึงบริโภคอาหาร ไม่ใช่บริโภคเพื่อเล่น เพื่อมัวเมา เพื่อประดับ เพื่อตกแต่ง บริโภคเพียงเพื่อให้กายนี้ดำรงอยู่ เพื่อเยียวยาอัตภาพ เพื่อขจัดความลำบาก เพื่ออนุเคราะห์แก่พรหมจรรย์ด้วยมนสิการว่า เราจะขจัดเวทนาเก่าเสีย จักไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความคล่องแคล่วความหาโทษมิได้และความอยู่ผาสุกจักมีแก่เราได้ด้วยประการฉนี้ ข้อนี้แลย่อมมีได้ เพราะนันทภิกษุเป็นผู้รู้จักประมาณในโภชนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาเหตุเหล่านั้นข้อนี้ย่อมมีได้ เพราะนันทภิกษุเป็นผู้รู้จักประกอบความเพียรอันเป็นเหตุให้ตื่นอยู่ ในธรรมวินัยนี้ ในตอนกลางวันนันทภิกษุย่อมชำระจิตให้สะอาด จากทำเครื่องกั้นจิตด้วยการจงกรมด้วยการนั่ง ตอนต้นปฐมยามแห่งราตรี ชำระจิตให้สะอาดจากทำเครื่องกั้นจิตด้วยการจงกรมด้วยการนั่ง ในมัชฌิมยามแห่งราตรี สำเร็จสีหสายญาติโดยข้างเบื้องขวาซ้อนเท้าเหลื่อมเท้า มีสติสัมปชัญญะกระทำความหมายในอันลุกขึ้นไว้ในใจ ในปัจฉิมยามแห่งราตรีลุกขึ้นแล้วทำจิตให้สะอาดจากทำเครื่องกั้นจิตด้วยการจงกรมด้วยการนั่ง ข้อนี้แลย่อมมีได้เพราะนันทภิกษุหมั่นประกอบความเพียรอันเป็นเหตุให้ตื่นอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบรรดาเหตุเหล่านั้นข้อนี้ย่อมมีได้ เพราะนันทภิกษุมีสติสัมปชัญญะ ในธรรมวินัยนี้นันทภิกษุทราบเวทนาที่เกิดขึ้นที่ตั้งอยู่ที่ถึงความดับไป นันทภิกษุทราบสัญญาที่เกิดขึ้นที่ตั้งอยู่ที่ถึงความดับไป นันทภิกษุทราบวิตกที่เกิดขึ้นที่ตั้งอยู่ที่ถึงความดับไป ข้อนี้แลย่อมมีได้เพราะนันทภิกษุมีสติสัมปชัญญะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อความนี้ย่อมมีเพราะเหตุไร เพราะนันทภิกษุคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายรู้จักประมาณในโภชนะ ประกอบความเพียรอันเป็นเหตุให้ตื่นอยู่ ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะอันเป็นเหตุให้นันทภิกษุสามารถประพฤติพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ จากนันทสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่ 23 อันหนึ่ง พระนันทเถระศากยะ หรือพระนันทเถระเป็นพระภิกษุสาวกเอตทัคคะในศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้า นับเนื่องในพระอสีติมหาสาวก 80 องค์สำคัญในพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล พระนันทเถระศากยะเป็นพระประยุรญาติของเจ้าชายสิทธัตถะ พระนันทะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางมหาประชาบดีโคตมี ท่านออกผนวชด้วยความจำใจ เพราะมีความเกรงใจต่อพระพุทธเจ้าที่ชวนท่านออกผนวชในวันที่ท่านจะอภิเษกสมรสกับนางชนบทกัลยาณี ทำให้ในช่วงแรกที่ท่านออกผนวชท่านไม่ได้มีความตั้งใจในการปฏิบัติธรรมเลยเพราะความกระสันใคร่จะลาผนวชแต่หลังจากท่านได้สติแล้วจึงได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรจนบรรลุพระอรหันต์ได้ในที่สุด โดยหลังบรรลุธรรมแล้วท่านกลับกลายเป็นผู้ที่มีความสำรวมระวังอินทรีย์เป็นอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องท่านให้เป็นพระเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านผู้ทรงอินทรียสังวร ดังนี้แหล